เคยได้ยินหนึ่งในเหตุการณ์ที่โหดร้ายสุดๆที่เกิดในไทย แต่กลับไม่มีใครพูดถึงเลยไหมครับ เหตุการณ์นี้นะครับเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เหมือนเป็นแผลฝังใจอยู่กับพี่น้องชาวใต้หลายๆคน โดยเฉพาะชาวพัทลุง เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อประมาณ 50 ปีที่แล้วนะครับ ก็มีญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักของพวกเขาหลายๆคนเนี่ยได้หายไปจากสารบบอย่างสิ้นเชิง คือไม่ว่าจะตามหาเท่าไหร่ก็ตามมันก็ไม่พบ สาเหตุก็เพราะว่าซากของพวกเขาเหล่านั้นนะครับได้ถูกทำให้กลายเป็นขุยผงจนกระทั่งหาหลักฐานไม่ได้แล้ว พวกเขาถูกเผาอย่างโหดร้ายในถังเหล็กใบใหญ่ ซึ่งต่อมานะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยได้ถูกจดจำในชื่อของเหตุการณ์ถังแดงฮะ ว่ากันว่าร่างกายที่ไร้วิญญาณบางร่างนะครับได้ถูกจับโยนลงถัง หรือว่าบางร่างเนี่ยก็ถูกเผาแบบสดๆทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่เลย ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมเขาถึงต้องถูกจับเผาในถัง พวกเขาได้ทำผิดอะไร รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ ก็จะมากับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนอีกแล้ว เหตุการณ์ถีบลงเขาเผาถังแดง หรือที่เรียกสั้นๆว่าถังแดงนะครับ เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงหลังจากสมัยสงครามเย็นฮะ ที่มันจะเกิดการกัดกันระหว่างประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์ไปทั่วโลกนั่นแหละครับ ซึ่งบ้านเรานี่นะครับมันก็ไม่เว้นเช่นกันไอ้สองอุดมการณ์เนี่ยมันก็ได้มาหึ่มๆกันในบ้านเราอยู่เหมือนกัน และตอนนั้นเองนะครับมันก็จะมีนโยบายคลาสสิกคือทำให้คอมมิวนิสต์เนี่ยดูเหมือนกับเป็นผู้ร้ายที่น่ากลัวครับ มีการเป่าหูไปมากมายเลยว่าคอมมิวนิสต์จะมาอย่างงู้นคอมมิวนิสต์จะมาอย่างนี้ ซึ่งบางทีมันก็พูดเวอร์ซะเกินงามนะคือมันน่ากลัวกว่าความเป็นจริงเสียอีก นั่นแหละครับประชากรก็เลยเกิดอาการกลัวคอมมิวนิสต์กัน ทั้งที่บางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าคอมมิวนิสต์มันคืออะไร คาดว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะเคยได้ยินเรื่องราวที่คอมมิวนิสต์เนี่ยมักจะซ่องสุมกันอยู่ตามป่าเขานอกเมือง แล้วก็มีพลกำลังที่มีอาวุธพร้อมที่จะต่อต้านประชาธิปไตยได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้กลุ่มคนที่เรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เอาจริงๆนะครับมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากคนที่มีหัวคิดคอมมิวนิสต์อย่างเดียวหรอกนะ มันก็จะมีทั้งกลุ่มคนที่ชอบคอมมิวนิสต์จริงๆ กับคนที่เขาจนตรอกจนต้องไปพึ่งคอมมิวนิสต์ครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาอธิบายภายหลังว่ามันจะเป็นยังไง แต่เราก็มาสู่จุดเริ่มต้นที่คาดว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยน่าจะเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยก่อนเลยว่ามันเข้ามาได้ยังไง ว่ากันว่าส่วนหนึ่งนะครับมันก็อาจจะมาจากผลพลอยได้จากสงครามโลกครั้งที่2ครับ คือไอ้ช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าญี่ปุ่นเขาก็ได้มีการเข้าไปบุกรุกประเทศจีนแล้วก็ปู้ยี่ปู้ยำพี่น้องชาวจีนซะจนแบบไม่เหลือความเป็นคนเลยนะฮะ ก็เลยทำให้มีพี่น้องชาวจีนบางส่วนที่อาศัยอยู่ในไทยเนี่ยเกิดความไม่พอใจขึ้นมา คืออย่างที่รู้ๆกันนะครับชาวจีนเนี่ยไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนต่อให้ห่างไกลประเทศอะไรเขาก็ยังมีความรักชาติอยู่สูงมาก แล้วคนบางส่วนเนี่ยครับเขาก็ได้นำเอาความคิดแบบคอมมิวนิสต์เข้ามาในประเทศไทย แล้วทีนี้พอประเทศไทยเองดันมายอมตีซี้กับฝ่ายญี่ปุ่น คือเปิดให้ญี่ปุ่นที่ไปทำร้ายชาวจีนนะเข้ามาใช้อาณาเขตในประเทศไทยในการทำฐานทัพเอ่ยเป็นทางผ่านเอ่ย คนเหล่านี้เนี่ยก็เลยรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาครับว่าแบบทำไมให้ไอ้ยุ่นเนี่ยเข้ามาก่อตั้งชุมชนอะไรกันเข้ามาล่ะงั้นเราก็มาก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมาแล้วกันเพื่อมาต่อต้านอะไรแบบนี้มันก็เป็นแบบนั้นเล็กๆมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลบางส่วนนะครับแต่นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีกลุ่มคนที่ไม่ใช่ชาวจีนแต่รู้สึกชอบใจกับอุดมการณ์คอมมิวนิสต์อยู่แล้วบ้างนะฮะก็เขาก็รวมกลุ่มกันมาแล้วก็เลยมีสังคมคอมมิวนิสต์ขึ้นมาครับ ทีนี้เนี่ยพอสงครามโลกครั้งที่2จบแต่การแพร่ของอุดมการณ์คอมมิวนิสต์มันยังไม่จบตามไงมันก็แพร่ไปสู่ผู้คนในชุมชนย่านนั้นครับประจวบกับในช่วงนั้นเองเนี่ยอันที่จริงก็ไม่ใช่แค่ช่วงนั้นหรอกมันก็มีทุกยุคทุกสมัยนะที่ตามต่างจังหวัดหรือว่าท้องที่ที่ห่างไกลเนี่ยก็จะมีความยากลำบากเป็นธรรมดาแล้วก็มักจะไม่ได้รับความเท่าเทียมเท่าที่ควรนะฮะมันก็เลยมีอารมณ์ประมาณว่าจะทำมาหากินอะไรก็ยากลำบากอยู่แล้วหนำซ้ำยังมีพวกข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยมาทุจริตคดโกงอะไรอีก ก็เลยทำให้มุมมองที่เขามีต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมันยิ่งดูต่ำตมสุดขั้วแล้วพอมาเจอกับแนวคิดแบบคอมมิวนิสต์ที่ดูเผินๆแล้วเหมือนทุกคนจะเท่าเทียมกันเนี่ยมันก็จะดูตอบโจทย์ที่สุดก็เลยมีบางคนครับเขาเข้ามาสมัครพรรคพวกเป็นคอมมิวนิสต์อย่างเต็มใจเลยทีนี้มันก็ไม่โดนใจรัฐนะสิก็เลยต้องมีการส่งคนไปปราบปรามในแต่ละท้องที่ครับก็ไล่เก็บกันไปโดยวันนี้นะครับเราก็จะมาโฟกัสกันแค่ภาคใต้เป็นหลักก็แล้วกันเนื่องจากว่าเหตุการณ์ถังแดงนะครับมันได้เกิดขึ้นที่ภาคใต้หรือจะให้เจาะจงลงไปเลยเนี่ยก็คือจังหวัดพัทลุงครับ โดยเหตุการณ์นะครับมันก็ได้เริ่มต้นจากความกลัวต่างๆที่เขาได้โหมให้คนกลัวคอมมิวนิสต์กันเนี่ยแหละครับซึ่งมันก็ได้ถูกแพร่ไปยังหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อยครับจนกระทั่งเกิดการล่าแม่มดขึ้น ซึ่งแรกๆเนี่ยมันก็จะเป็นการจับคนที่เป็นคอมมิวนิสต์ครับเอามาลงทัณฑ์แต่หลังๆแล้วเนี่ยก็เลยเถิดกันไปจนเละเทะเลยอย่างเช่นการใส่ร้ายคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากันนะครับคือเกลียดอีนี่ก็เอาชื่อไอ้หมอนั่นแหละไปฟ้องกำนันไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านครับและเดี๋ยวคนคนนั้นเนี่ยก็จะถูกมันลากคอไปเอง แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาทั้งหมดได้อย่างสิ้นเชิงครับเพราะว่ากำนันกับผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยแหละก็เป็นปัญหาด้วยคือคนที่เป็นกำนันกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันก็จะมีการประชุมประจำปีประชุมประจำอะไรก็ว่ากันไปนะครับที่เขาจะมารวมกลุ่มกันซึ่งการมาประชุมแต่ละครั้งในช่วงนั้นนะครับก็ว่ากันว่าเขาจะต้องนำชื่อคนที่คาดว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยมา1คนฮะมันก็เลยเป็นธรรมเนียมที่ต้องหอบชื่อคนที่เป็นคอมมิวนิสต์ติดตัวมาด้วยเหมือนเป็นของฝากกันเลย ซึ่งสมัยนั้นนะครับใครที่เอาชื่อมาเนี่ยจะดูเป็นฮีโร่มากเลยดังนั้นมันก็เลยเป็นเหมือนกับธรรมเนียมครับที่ต้องติดชื่อคนที่คาดว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์เข้ามาอย่างที่ประชุมเหมือนกับเป็นของฝากอะไรแบบนี้คือแรกๆเนี่ยมันก็โอเคอยู่หรอกคนที่เอามาเขาก็เป็นคอมมิวนิสต์จริงๆแต่พอหลังๆนะครับมันก็ไม่มีชื่อแล้วไงก็พูดเอามั่วๆนั่นแหละเพราะเดี๋ยวกลัวว่าจะเสียหน้านั่นแหละครับก็เลยทำให้มีคนบริสุทธิ์มากมายถูกลากตัวไปเจียนแบบที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีเรื่องของการจับคนที่มีชื่อคล้ายๆกันด้วย คือสมมุติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่าไก่เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์พอเขาไปจับทีก็แบบเอ๊ะไก่ไหนวะงั้นเราก็จับทุกคนที่มันชื่อเหมือนไก่เลยเอ๊ะหรือว่าที่เราได้ยินมามันจะไม่ใช่ไก่เป็นไข่หรือเปล่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยก็รวบมันทั้งไก่และไข่เลยนั่นแหละฮะมันก็เลยทำให้บางหมู่บ้านเนี่ยโดนลากกันไปจนแทบจะไม่เหลือประชาชีอะไรเลยทีนี้พอเกิดการไล่ล่าขึ้นนะครับไอ้คนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็กลัวสิทั้งคนที่เป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็คนที่คาดว่าอาจจะถูกกล่าวหาเป็นคอมมิวนิสต์แต่แบบจะหาที่พึ่งที่ไหนล่ะจะหนีไปขอร้องความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่รัฐก็กลัวว่าจะโดนไอ้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยแหละจับไปเจียนซะเอง นั่นแหละครับคนพวกนี้เนี่ยเขาก็เลยไม่มีทางเลือกฮะก็เลยต้องวิ่งเข้าป่าไปหาพวกคอมมิวนิสต์คือมันไม่รู้แล้วจะไปทางไหนอ่ะนี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้อยากเป็นคอมมิวนิสต์หรอกแต่แบบมันโดนบังคับซะแบบนี้ก็เลยต้องวิ่งเข้าป่าหาทางรอดไปครับซึ่งจากคำบอกเล่าส่วนใหญ่ของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเขาก็จะพูดอะไรประมาณนี้แหละแต่ประเด็นคือไอ้คนที่วิ่งเข้าป่าไปนะครับส่วนใหญ่จะรอดไอ้คนที่ซวยน่ะคือบรรดาเครือญาติแล้วก็พวกที่เกี่ยวข้องกับพวกเขา คือพอเขาหนีเข้าไปในป่าแล้วนะครับไอ้พวกที่มาตามตัวเนี่ยมันก็จะตามยากใช่ไหมไหนจะไปซ่อนในถ้ำไหนจะไปซ่อนในหลุมในโพรงบางทีเนี่ยยังมีอาวุธจะมาต่อสู้กับเขาอีก ดังนั้นนะครับเราก็หันมาจับครอบครัวของคนที่หนีไปแล้วก็มาเค้นข้อมูลจากพวกนั้นดีกว่าด้วยความคิดที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคนที่หนีไปมันก็อาจจะต้องติดต่อกลับมาอะไรกันบ้างแล้วแหละเป็นไงไม่ต้องเสียทั้งแรงแล้วก็ไม่ต้องเสียทั้งเวลาด้วย การล่าแม่มดรอบต่อมานะครับก็เลยเริ่มต้นขึ้นกับคนที่เกี่ยวข้องครับซึ่งเขาก็ไปจับพวกคนที่ไม่รู้อิโนอิเนะอะไรมาด้วยนี่แหละมาเค้นหาข้อมูลครับแล้วมันก็จะมาถึงช่วงโหดๆเนี่ยแหละครับคือช่วงการเผาถังแดงครับ จากคำบอกเล่าที่เขาเล่าต่อๆกันมานะครับก็จะบอกว่าเรากลุ่มคนผู้ต้องสงสัยทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะถูกนำตัวไปยังแคมป์สอบสวนครับที่ส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในบริเวณไร่ของชาวบ้านนะครับซึ่งลักษณะแคมป์นี่นะครับมันจะเป็นเหมือนเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งที่มีคูน้ำมาขุดวนรอบเลย ซึ่งถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับก็ลองนึกถึงปราสาทในยุคกลางดูที่มันจะมีน้ำรอบๆแล้วก็มีสะพานให้ข้ามไปอีกฟากแต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่มีปราสาทแต่ว่าเป็นป้อมปืนต่างๆที่ตั้งโดยรอบแทนเพื่อที่จะสอยหัวคนที่บุกรุกเข้ามานั่นแหละและตรงกลางของบริเวณเกาะเกาะนั้นนะครับก็จะเป็นห้องหนึ่งที่เขาเรียกว่าห้องสืบสวนฮะโดยไอ้คำว่าสืบสวนนี่นะครับก็ว่ากันว่ามันเป็นเพียงแค่คำงามๆที่ใช้ในการเค้นหาความจริงโดยการทรมานสารพันวิธีครับซึ่งส่วนใหญ่คนที่ถูกทรมานเนี่ยก็จะถึงกับ KO แล้วก็ไปเข้าเฝ้าพระอินทร์กันเลยทีเดียวทิ้งให้ร่างกายที่ไร้วิญญาณนะครับนอนกองเป็นผักอยู่ในห้องสืบสวนนั่นแหละทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการกำจัดซากถูกไหมซึ่งเขาเหล่านี้นะครับก็จะนำซากนี้เนี่ยไปเตรียมการทำลายหลักฐานณบริเวณใกล้ๆกับคูน้ำของค่ายฮะทีนี้มันก็จะมีถังเหล็กซึ่งเป็นถังน้ำมันเนี่ยวางเรียงรายอยู่เยอะแยะเลยพอมาถึงหัวค่ำนะครับพวกเขาก็จะเริ่มการปฏิบัติการถามว่าทำไมต้องหัวค่ำนะเลยก็คงอาจจะเพราะว่ามันมืดมืดค่ำๆแล้วคงจะไม่มีใครมองเห็นควันไฟอะไรแบบนี้ละมั้งครับ โดยในตอนปฏิบัติการนะครับเขาก็จะนำเอาถังเหล็กใบใหญ่เนี่ยมา2ถัง หลังจากนั้นก็จะเติมน้ำมันลงไปประมาณ200ลิตรฮะในถังหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะทำเหล็กเป็นรูปตัว X ครับเอาไปวางไว้ที่ปากถังนั้น เพื่อที่จะให้ซ้อนถังเปล่าๆอีกถังเอาไว้ข้างบนได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำซากของคนที่โดนซ้อมจน HP หมดเนี่ยมาวางไว้ในถังแล้วก็เผาไฟเลย หรือบางที่นะครับก็ว่ากันว่าจับร่างโยนลงไปแล้วก็เผาสดๆเลยแบบไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก ซึ่งร่างที่ถูกหย่อนลงไปนะครับบางทีเนี่ยก็คือยังไม่ได้ตายสนิทไงคือแค่สลบไปเท่านั้น แต่พอตื่นขึ้นมาด้วยความร้อนเนี่ยนะครับก็จะเกิดอาการทรมานแบบสุดๆครับร้องหวีดโวยโหยหวนออกมา ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันเสียงนี้เนี่ยโหยหวนไปบริเวณรอบๆนะครับเขาก็จะมีการนำเอารถ10ล้อครับมาหลายๆคันเลย มาทำการสตาร์ทเครื่องที่นี่ เพื่อให้เสียงของรถนะครับมันกลบเสียงโหยหวนของผู้เคราะห์ร้าย แต่ถ้าว่าเสียงร้องของความเจ็บปวดนั้นเนี่ยบางทีมันก็ดังมากกว่าเสียงของเครื่องยนต์รถเสียอีก ก็จึงทำให้คนที่อยู่ในบริเวณรอบๆนะครับได้ยินเสียงนั้นอยู่ดี แล้วกลิ่นในการเผานี่ก็ไม่ต้องพูดถึง คือตลบอบอวนกันจนเขาได้กลิ่นกันทั่วล่าทว่าจะไปหาหลักฐานของคนที่ถูกเผาแล้วเนี่ยก็หาไม่เจอแล้วไง เพราะว่าพอผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ ร่างกายที่ได้กลายเป็นขี้เถ้าเนี่ยก็จะถูกเก็บกวาดนะ แล้วก็หย่อนลงไปยังคูน้ำข้างๆ เป็นการลอยอังคารโดยปริยายนั่นเอง จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ ที่มักจะมีเรื่องราวของชาวบ้านแนวๆที่แบบไปตามหาญาติที่ได้ถูกจับไป แต่ก็บอกว่าถูกปล่อยตัวกลับมาแล้ว ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้ากลับมาแล้วเนี่ยชาวบ้านจะมาตามถามหาอีกเลย แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าหลายๆ คนจะสงสัยกันหรือเปล่าว่าทำไมต้องเผาลงถังแดงด้วย เขาไปเอาวิธีการนี้มาจากไหน ซึ่งตอนแรกนะครับเขาก็คาดว่ามันเป็นวิธีการที่เขาไปเอามาจากสงครามเวียดนามครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องการบุกเข้าไปตีหมู่บ้านต่างๆ จัดการไฟคนทรมานฆ่าข่มขืนอะไรเยอะแยะเลย แต่พอดูๆไปดูๆมาเนี่ยมันก็ไม่มีวิธีการเผาในถังแดงอยู่เลย หลังๆเนี่ยก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับว่ามันเป็นวิธีการที่เขาทดลองขึ้นมาเอง คืออย่างที่แอดบอกไปตั้งแต่แรกนะฮะว่าในแต่ละที่เนี่ยเขาจะมีวิธีการจัดการกับคอมมิวนิสต์แบบไม่เหมือนกันใช่ไหม ดังนั้นไอ้วิธีการเผาในถังแดงเนี่ยมันก็จะเหมือนกับหนึ่งในวิธีที่เขาได้ทดลองขึ้นมาด้วยเนี่ยแหละครับ ซึ่งไอ้ถังกับน้ำมันเนี่ยมันก็ดูเป็นอะไรที่หาง่ายที่สุดแล้วเนอะแล้วก็แบบเก็บหลักฐานได้ซะเนียนสุดๆเสียด้วย แต่ถ้าว่าปัญหาในการใช้วิธีนี้มันก็มีอยู่นะครับ คือมันต้องใช้ทรัพยากรเยอะมาก อย่างที่บอกน้ำมันก็ล่อไป 200 ลิตรแล้ว ดังนั้นตอนหลังๆนะครับวิธีนี้เนี่ยก็เลยถูกยกเลิกไป แล้วก็มีการหาวิธีใหม่ๆเข้ามาแทน อย่างเช่นการถีบลงเขาฮะ คือเขาจะจับเอาตัวคนที่เขาสงสัยนะครับขึ้นไปกับฮอบินขึ้นไปบนท้องฟ้า หลังจากนั้นก็ถีบให้ร่วงลงมาแหมะลงบนพื้น ซึ่งนั่นเองก็เลยเป็นที่มาของคำว่าถีบลงเขาเผาถังแดงนั่นเอง แต่ต่อมานะครับมันก็ดูยังเป็นวิธีอะไรที่ต้องลงทุนเยอะอยู่ ก็แบบแค่คนคนเดียวก็ต้องบินขึ้นไปขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นก็ใช้ลูกตะกั่วแทนก็แล้วกัน ถึงแม้ว่ามันจะเก็บหลักฐานได้ไม่ดีเท่าเผาถังแดง แต่มันก็เก็บได้ ซึ่งไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามมันก็โหดร้ายทั้งหมดนั่นแหละฮะ ว่ากันว่าหลังจากที่เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นนะครับ มันก็ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 3,000 คนเลยทีเดียว แต่ถึงกระนั้นก็ตามมันก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้มีใครพูดถึงมันนะครับ ก็คงเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เราคงไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นอีก แอดว่าเราน่าจะเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างจากเรื่องนี้เลยเนอะไม่ว่าจะเป็นการเชื่อแบบสุดโต่งโดยที่ไม่ได้รับการศึกษาอะไรมาก่อน หรือว่าการกลัวแบบไร้เหตุผล การชิงดีชิงเด่นความเกลียดชังและก็อื่น ๆ อีกมากมาย ที่เราควรจะเรียนรู้ไปเพื่อการแก้ไขนะครับ ถ้าใครมีประวัติศาสตร์อะไรที่ไม่สอนกันในห้องเรียนแบบนี้อีกเนี่ย ก็สามารถนำมาแนะนำกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเม้นด้านล่าง Facebook Twitter อะไรก็ตามนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย